ชุดไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดชุดนี้คุณลูกค้าติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะค่าผ้าพร้อมค่าตัดคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่คะไซส์นี้ไซส์ เอส เอส นะคะคุณลูกค้าขารอบอกสามสิบสองค่ะเอวยี่สิบหกค่ะสะโพกสามสิบหกความยาวของผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยเปิดรับออเดอร์เปิดรับออเดอร์สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดนะคะชุดไทยเซตนี้ สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่ทักมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะสนใจสั่งตัดชุดไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะสนใจสั่งซื้อผ้าตัดชุดราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับผ้าตัดชุดสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าก็จะได้ผ้าสีพื้นสีแดงรวมไปถึงนะคะผ้าที่นำไปตัดผ้าถุงสวยๆลายนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไหมแกมฝ้ายเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสุดคลาสสิกถ้าชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยแล้วก็คุณลูกค้าขาต้องไม่พลาดเลยกับนะคะนี่เลยงาน pattern นี้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นคอจีนแขนยาวคอจีนนะคะกระดุมห่วงคอจีนกระดุมห่วงแขนยาวเซตนี้เลยคุณลูกค้าขา สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทสวยพรีเมียมไม่แพ้หุ่นไหนเลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามสั่งตัดนะคะชอบชุดไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add line เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยพร้อมสบายสวยๆสบายผืนนี้แถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่แจ้งหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด โทรเข้ามานะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆค่ะ